ว้ายคือใส่เสื้อน่วมเขาข้อไก่นะเฮ้ยคือบ่แก้จังเขา สบายดีพี่น้อง สบายดี เอฟ ซี ทุกคนยามเช้าพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เป็นวันเสาร์ ตื่นแต่เช้าพุ่นแหละพี่น้องเอ้ยหักหนาวก็เลยบ่ลุกเฮ้ย จะสิส่วนใส่ๆออกนี่นะอันนี้ก็ขี้ไก่คือกันแหละทางนี้ เอาอีหยังคือตกลงอันนั้นน่ะ ลุงกลมเราเอามาส่งมื้อใด เอาใส่กุ้งนะ ตุ่มใส่กุ้ง สายมันไปสายเลยเฮ้ย สายมันขาดบ่ ทานก็ไปซื้อหันยายเขียวหาสอบไปหนึ่งเรือสาม สองร้อยบาท เตรียมสิลงเน็บในมักถั่วพี่น้อง ลงไปเบิ่งผักเฮาสุกแล้วบ่ เน็บในมักถั่วแล้วก็ต่อไปก็เป็นมักแตงพี่น้อง มื้อหน้าแล้วมักแตงพอเพิ่นบ่ทันส่งพุ่น สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคน พระหวานประกาศนั่นอีแหละ อ่า ไปส่งข่าวน้องขวัญเมื่อคืนนี่ความเชื่อเด้อพี่น้องเด้อ ไผบ่เชื่อก็บ่เป็นหยัง
สำบายดีพี่น้อง
แบบ
พัก
มันมันฮู้จักหั้นเด้พี่น้องเนาะเพราะว่าเทียนปกติมันสิบ่มอดคันบ่มีลมแม่นบ่พี่น้อง อันนี้ลมบ่มีหมาก็บ่ได้เข้ามาตอนนั้นเฮาบ่ได้ท้ายก็บอกอยู่เด้ยันไผแจ้งยันน้องบ่เข้ามายันน้องบ่เข้ามากิน
จัด
แล้วบ่ได้ท้าย บ่มีให้บ่คือบ่แก้เสื้อนะเฮ้ย
ผู้บ้าน ผู้บ้านว่าไง
แก้เสื้อเจ้าก่อนเจ้าเข้า
แค่นี้
มันบ่ได้ยินนะ นี่เดี๋ยวเสียงปักเลือน้องสโน สิไปใส่ผักพี่น้องไว้พุ่นกันนะใส่ผักใส่ บอนปลูกบักถั่วพี่น้อง กวดออกให้มันแปลนไปนำ คอกไก่เฮาก็บ่ได้หกนะพี่น้อง กวดใบไม้ใบตอก หด พอแท้ก็หดต้นไม้หดสวน กวดใบไม้ยังบ่ทันได้แล้วคักซ้ำพี่น้องเอ้ย
น้ำมันกินเบิด
หึ
จิตใจน้ำมันกินเบิดมันเป็นขี้ดินเบิด
อ้าวก็เอาขี้ดินให้แล้ว จีในที่ล่ะนี่ มือจ้ะนะเออพับให้เขาดีๆนะ ยังอ่ะนะปองยังอ่ะนะ คือวี่เขาไปจังสั่น บ่เอาแหลกเล็กเบียดมาหั่นน่ะของอิหยังกะ มักโจกขาดมักเสียมขาด
โอ้โจกยังสิใส่เด้อ
ปุ่นนะแนวนั้นแล้วเวลาข่อยสิถิ่มมีแต่สิใส่หักป้าอยู่หั่น
สิตัด ตัดแล้วก็เฮ็ดชกหินนั่นเด้
มีแต่สิใส่คันข่อยสิถิ่มนะ
บอกตัวบ่ไก่เนี่ย
นะเตรียมลงไปเบิ่งสวนนำกันพี่น้อง อัปเดตสวนถึงไสแหละ หา เอฟ ซี เพิ่นบ่เชื่อก็บ่เป็นหยังพี่น้องบ้านเฮาน่ะความเชื่อมาแต่ปุแต่ปุแต่แม่เฒ่าตายายเนาะเสียชีวิตอะส่งเขาสามมื้อตอนเฒ่าพ่อเฮาเฮาก็เห็นคือกัน ลมบ่มีอิหยังบ่ได้มาใกล้พี่น้อง เทียนน่ะมันจนสิดับแบบหินเหลือส่ำหัวแมงวันนี่ จากที่ลุกๆนะเทียนน่ะ แล้วก็เห็นเงา ผู้บ่เชื่อก็บ่เป็นหยังเด้อพี่น้องเด้อจังใดก็ขอบคุณที่เข้ามาเบิ่งมาชม บ้านเฮานี่สิทุกคนแบบนี้เสียชีวิตส่งข่าวสามคืน ส่งวิทย์เฮือนคืนทำอิฐคืนที่สองส่งยับมา เลยบ้านออกมาคืนที่สามก็นอกบ้านแล้วก็เบิดบ่ได้มาส่งฮอดป่าช้าเด้อ เพราะว่าส่งก็หกโมงกว่าเนาะมันก็มืดแล้ว ก็สิส่งประมาณนั้น
เขาส่งฮอดพี่ได้ บ่อนจุงพี่
บ่
หึ
มื้ออื่นเขาก็ส่ง วิทย์บ้านทางเขายา
ก็เห็นของเขามาส่ง
บางคน
ฮอดพี่
มันเป็นบางคนก็ยังว่ะ เบิดแล้ว อุ้ยยังบักหลาย
มี
เอาไปใส่ผักปัดสิพ่อว่าผักก็ได้นาน
ห่วยก็บ่พอแล้ว
บ้านน้องสโน่กำลังเตรียมสิสมโภชพระพี่น้องเอ้ย จะเปิด สิออกให้บ่ สิออกให้อยู่บ่บุหึ ในหมักถั่วสามซอง ปั่นกับอีซีอะไรพี่น้อง เดือนไอ้หมักแตงกับสามซองให้อีซีน่ะหาซอง รวมทั้งหมักถั่วหมักแตง หมักแตงน่ะซองหมักแตงหัวน่ะสามแม่นแล้ว ปั่นกันคนละ มันได้หาเฮาได้หกเนาะ อ่าเอ้ย <laughs> พ่อมึง ผักกาดพี่น้องเบิ่งแน่ ปาดทิ้ง สามสิกินบาทนี่ออกคักออกแน่ เบิ่งแน่พี่น้องผักกาดออกนะ มันอ่า เกินไป ตัวนี้ยังเฮ้ย
อืม
บ่มีได้ได้ในผักซี
ที่ยังบ่ออก
แหน่ได้สิ
มันบ่ได้เพียงกันก็ใส่นะ
ได้สิได้กินบาด
เฮ็ดเห็นว่าเฮ็ดหายทางใดก็เฮ็ด บ่กวดให้เพียงที่ดี
โอ้ยมันสิเกี่ยวหยังอีดำเห็ดมื้อนั้นน่ะ มึงพี่น้องผักบัวเฮาเห็นบ่ ผลงานพี่น้อง สามนานใหญ่ๆ จุกๆ อันนี้หอมเปาะสิได้ออกอยู่บ่ได้ คือยังบ่เห็น
มันป้อมบ่ต่ำมันสิออก
บ่ตามก็เฮาแส่อยู่เด้
แต่มันก็บ่เข้าในมันก็ ต่ำโลดมันป้อม
แช่ แช่แล้วก็มามัก ส่งพุ่นกันบ่นี่
บ่เอาปูนโปกเลย
เอาเน็บเลยบ่
เออเน็บเลย โฮดโฮดแล้วก็เน็บ
เน็บในมักถั่วกันเด้อพี่น้องเด้อ
ขาก็ถือนะ
บ่ได้ถือเว้ย
บ่ได้ใช้ลงมา
บ่ถือก็ไม่เป็นไร เอาทางเททางเปิดอันนั้นบาดนี่ ออกแต่ผักกาดพี่น้องหอมป้อมผักซี่นี่สิได้บ้านใหม่พี่น้องเอ้ยคันมันบ่ออกใครแต่เฮายังมีในอยู่เนาะ ในเอามาแต่เฮือนยายเขียวอันนี้นะ
แข็งเฮิง
อืมเดี๋ยวสิแช่แล้วสิมักสองคืนนี่มาหวาน
ทุบโลดตัวนั้นน่ะ
บ่แต่เก้าเนาะค่อยแช่แล้วค่อยมักคืนหนึ่งสองคืนเฮ้ย อันนี้นะมักบ่ได้ฮอดคืน
ผักบุ้งก็มาใส่แล้วนี่
ผักบงอยู่เทิงบ่
ใส่แล้วก็ปกปูนปกเอาบ่ต้องเอาอันนี้ปก ปูนโพยจังปก
นะเน็บในก่อนเด้อพี่น้องเอาไว้ชั้นนี้ก่อน เน็บในบักถั่วก่อน ชัน ชันได้ชัน จักฮอดชื่อเฮ้ยช่างมันเด้ สบายดีเด้อพี่น้อง มื้อนี้เห็นแดดพี่น้องเอ้ย เห็นหน้าแดดแล้วก็ลมบ่มีจักเลยเด้อตอนสวย ใส่ผุ่นปลูกแล้วหดแล้วเรียบร้อยพี่น้อง นะอัปเดตให้เบิ่ง ทั้งนี้แม่งสามแถวนะพี่น้อง เอาเสียมขุดตื่มมันบ่พอ สองสี่หกแปดสิบสิบสองสิบสี่สิบหก สิบแปดเศร้าสองเศร้าสามพี่น้องเรียนนี่ มันเป็นกระสำสิกินพี่น้องเอ้ยปลูกพอได้เก็บกิน สองสี่หกแปดสิบสิบสองสิบสี่สิบหกสิบแปดเรียนนี่พี่น้องเอ้ย สามสิบสี่สิบขุม มักถั่วพุ่มมักถั่วตั้งนะพี่น้องเด้อนี่มักถั่วข้างได้นะ ถ้าปลูกมักถั่วพุ่มในหันปีแล้วเนี่ยว้ายเก็บขายเท่าได้เถื่อ
ตัวพุ่มก็มาใส่เถอะ
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเด้อที่ซอยอุดหนุนมาตลอด
นี่
ปีนี้เพิ่นสิ
พุดอ้อมนี่ใส่ตัวพุ่มนี่
ปีนี้ก็ขอให้เพิ่นอุดหนุนคือเก่าเด้อให้เพิ่นเฮงๆรวยๆ พอได้เก็บกินเก็บจ่อมพี่น้องเอ้ย มื้อแรกยังสิเสได้มักแตง พอเพิ่นกำลังขุดขุม ทางนั้นอีกนะครับ <coughs> แล้วถ้าเขาในเมืองที่ซื้อนะ
ใส่บ่คุมแกงเขา
เออแบบนั้นแหละ แล้วถ้าเขาในเมืองที่ซื้อในผักสลัด หรือว่าเห็นเบี้ยมันก็สิเอามาบงพี่น้องเอ้ย แล้วมื้อแรงสิลงมาหว่านในผักอันนะพี่น้องในผักบง กับผักหอมเปาะผักซี่ใหม่เนาะเพราะว่ามันบ่ออกพี่น้อง
บ่แช่บ่เฮ้ย
เออเสซะก่อน
แช่แล้วก็มักให้มันแตก
นี่นานก็เตรียมไว้แล้ว บ่ยากดอกพี่น้อย
ผักบุ้งน่ะ แช่แล้วมื้อแลงน่ะลงมาโลดผักบุ้ง มันในนั้นก็ออก
บักเบิ่งบักบงนะเสแล้วเอาขึ้นรถบ่
เอามาแล้วฮะก็ตุบตุบตุบลงนั่นนี่บ่ต้องโหด วานลงแล้วเอามือเจ้าน่ะทุบทุบลงให้มันลิบลิบลิบ แล้วก็โหยอันนี้
สั้น สั้น โอ้ยเหงามังเอ้ย ทางพูนขี่งัวขี่ไก่พี่น้อง ผูกสอบขี่ไก่นะเอาลงมาเวียนชวนพี่เด้อ ไปไหวอาหารนั้น ไก่ชีช้าเบิดแล้ว
มันแต่เห็ดแบบใหม่
ปลูกเต็มสวนน่ะก็โอ้ยกินบันไดพี่น้องเอ้ย
ดินงามอยู่เด้อ ดินดำ
เฮ้เฮ้เฮ้ไปหาเหยียบนะฮะสั้น ปู้จักแหลนเข้ามานำอย่างเด้ สะออนผักบัวเฮาหน่อยเด้พี่น้อง
พูดลงไปเจอขอนค่ำเนี่ยนะ
โอ้โห ฝันเพ้อ งามลีพี่น้องพี่น้องบัดมันออกนี่แล้วสิว่าถี่บ่ได้นี่ ตะกี้ว่าห่าง นี่พอดีได้ สามนานใหญ่พอดีพี่น้องเอ้ย ผักบัวที่ปีแล้วนี่แหละ มันเว้าเบิดมันเหี่ยวหมด บักหลายๆผักผักบัวนะบ่ได้น้อยๆเรือเรือซ้ำนี่ แท้เจ้าของน่ะก็บ่ได้กิน แพงเพิ่นไว้อยู่
กินไปใบมัน
<coughs> เก็บกินแต่ใบมันหัวมันก็ กุ่นกุ่นไว้ปลูกปีหน้าพี่น้องเอ้ย ปีหน้าจักสิปลูกให้ได้อีกแล้ว ปลูกไปทุกปี
ลุ่มหมดเลย
พอที่แท็กว่าสิเฮ็ดสวนหมักโม่หมักกะโพดจักไร่สองไร่ พังเบิ่งสิได้เฮ็ดอยู่บ่พี่น้อง
เห็ดแล้วบางโมคน ตั้งใจเฮ็ดอยู่ต้น
ปลาบัวแดงไผ่ เฮ็ดกระทืนฮ้อนก็แม่นอยู่ดอกเฮ็ดหยังมันก็ได้ลงทุนลงฮ้อนพี่น้องเอ้ย แล้วทุกคนมาแห่งเฮ็ดทุกคนแหละพี่น้องเอ้ย บางคนก็สิเฮ็ดไร่เฮ็ดสวนบ่ บ่ค่อยดูแลบ่ค่อยเป็นนะเด้พี่น้องเกี่ยวกับบักโม่หั้นเด้ เพราะว่าปลูกลงไปมันต้องดูแลนะพี่น้อง ค่อยขึ้นไปหาอุ่นนะอยู่นะกินก็เด้อยันไผมอด จะเบิ่งบักสั้นเขานอนนานพัก เอาไว้สำนีเด้อจ้าพี่น้อง ป้าดอกแค่ บริเก็บไปลวกเว้ย เต็มต้นเลย เก็บบ่เฮ้ย คือหลายแท้แหละ มึงมีแต่ดอกงามๆพี่น้องมึงนะ อืมมึงเก็บไปลวกก่อนเด้อ ว่าสำนีพี่น้องเอ้ย เฮ้ยให้เหล่าควนกู